สวัสดีกับคนดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับนะครับผม New GPX DRONE นะครับผม ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยอันนี้เป็นไลฟ์แบบพิเศษแล้วกันเพราะว่าผมขอแก้ตัวจากวันนั้นนะครับเพราะว่า วันนั้นเนี่ยมันเกิดอาการนี้ครับว่าโทรศัพท์ร้อนแล้วมันตัดไปนะครับผมก็เลยไลฟ์ ไม่หมดนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาย้ำให้ทุกคนดูอีกทีนะครับ นะครับผม GPX DRONE นะครับอย่างที่ทุกคนรู้ข้อมูลกันอยู่แล้วว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องจาก เอส วาย เอ็ม นะครับผมซึ่ง เอส วาย เอ็ม เนี่ย เป็นค่ายชื่อดังนะครับผมที่ทำสกูตเตอร์ครับดังทั่วโลกเลยยกเว้นประเทศไทยอ่า <laughs> นะครับ ก็ มั่นใจได้เลยครับว่าเครื่องเขาทนแน่นอนนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องยนต์เนี่ยที่ใช้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับจริงๆแล้ว ขนาดเครื่องยนต์หรือบล็อกเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซีนะครับผม นี่ ความร่วมมือของประเทศไทยและ เอส วาย เอ็ม ไต้หวันนะครับไต้หวันนะครับย้ำว่าไต้หวันนะไม่ใช่จีนนะครับ อ่า นะครับผมกุญแจคีเลสนะครับเนี่ย อ่าเราไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะร้อง นะครับก็ อ่า วันนั้นเนี่ยที่ผมไปรีวิววันนั้นที่ผมไปถ่ายทำรีวิวที่ราชบุรีมาหลายๆคนก็สงสัยนะครับว่ามันได้ top speed หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจริงๆหรือเปล่า ใช่เหรอทำไมได้ทำไมเอ่อมีคนไป test ก่อนหน้านี้เขาได้แค่หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับผมจะบอกว่าผมเป็นคนขี่เองนะครับผมบอกว่าบอกได้เลยว่าผมอะหมอบนะครับผม แล้ว เขาอาจจะนั่งขี่ก็ได้แต่ผมหมอบผม test รถทุกคันนะผม test แบบหมอบอยู่แล้วครับ อ่า ผมหมอบนะครับหมอบก็จริงๆแล้วอ่ะเนี่ย ถ้ามองผ่านช่องนี้ไปอ่ะ สายตาผมมองแค่ทะลุแค่ชิวช่วงนี้ไปนะครับที่ผมหมอบซึ่งมันก็โดนมาหมวกกันน็อกแอโร่มันก็ได้ดีกว่าการนั่งขี่แบบปะทะลมตรงๆนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิโลเมตรซึ่ง ถามว่าผมได้คนเดียวเป็นไปได้ลงสะพานอ่ะผมบอกว่าที่ผมขี่ไปอ่ะผมขี่ไปเส้นน่าจะเป็นเส้นนครปฐมไปราชบุรีนะครับซึ่งผมไม่ได้ดูดใครเลยเป็นรถคันเดียวด้วยแล้วผมหลุดมาคันเดียวเพราะผมเลี้ยวผิดนะครับผมก็เลยถือโอกาสลองเลยนะครับ มันก็เลยได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับมีพี่ที่ไปด้วยกันเนี่ยเขาก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบประมาณนะครับของผมไอ้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดมาไงไม่รู้นะครับ ไอ้หนึ่งเนี่ยแต่ผมว่าคาดว่ามันไหลไปได้อีกนะเพราะว่า ถนนมันค่อนข้างสั้นนะรถมันเซ็ตค่อนข้างมาในรอบปลายอะครับมันทำให้รถแบบ ค่อยๆเดินเดินเดินมาเรื่อยแบบใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าเดินทางไกลอะขี่กันเป็นกลุ่มแบบไปไกลเงี้ยมันสบายเลยอะ อ่านะครับ โอเคมาต่อ ใครอยากดูส่วนไหนบอกผมได้นะครับผมผม จะไปให้ดูเป็นจุดเลยเพราะว่าวันนี้เอ่อ ได้รถมานะครับมี พี่ใจดีนะครับเอารถมาให้ดูนะครับก็เลยถือโอกาสยืมไลท์เลยนะครับซึ่งเป็นสีเดียวกับที่ผมไปขี่เลยสีเหลือบนะครับผม นะครับ อ่าเหลือบไหม ก็เหลือบแหละ นะครับหรือหรือว่าจะเหลือบซ้ายเหลือบขวาก็ได้นะครับ <laughs> เอาละครับผมมาดูอีกทีนะครับโช้คหน้านะครับผมเป็นโช้คอ่า telescopic นะครับ ก็ส่วนตัวผมนะเดี๋ยวผมให้ดูจาน disc ซึ่งจาน disc นะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างขัดกับผมนะอันนี้อันนี้ส่วนตัวผมนะอันนี้ไลฟ์แบบไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ คือแบบส่วนตัวผมนะจาน disc อะถ้าลดน้ำหนักได้เห็นป่ะครับมันจะมีนะ มันตันนะครับผมถ้ามันลดน้ำหนักได้ผมว่าน้ำหนักมันหายเป็นกิโลนะทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ย นะครับผมขนาดจาน disc นะครับจะอยู่ที่ สามจุดห้ามิลลิเมตรนะครับผมซึ่งมีขนาดความหนาพอสมควรเลยนะครับหนากว่า เอ่อรถตระกูลหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยกันเนี่ยหลายๆค่ายเลยนะครับบางค่ายก็จะใช้ สามจุดสามจุดสาม มิลลิเมตร เอ่อหวดกับ พี ซี เอ็กซ์ จริงๆก็ พี ซี เอ็กซ์ ผมมันมันไม่เดิมแล้วครับมันก็เลยวัดกันยากนะครับเพราะว่า พี ซี เอ็กซ์ ผมมันมันมันมีชามหน้ามาแล้วนะครับ แล้วผมเคยเอาไปหวดมันได้ประมาณเท่าไหร่จำไม่ได้ละหนึ่งร้อยสามสิบแปดมั้งครับ ขอดูไฟท้ายกับไฟเบรกชัดๆได้ครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวให้น้องบัสจัดการให้หน่อย ไฟท้ายกับไฟเบรก นะครับผม อ่าเดี๋ยว <laughs> ลืมลืมรีโมทรีโมท หน้ารถเอาไว้หน้าอ่า ไฟท้ายกับไฟเบรกชัดๆนะครับผม เนี่ยครับเมื่อเรากดปลดล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นนะครับ ไฟเบรกนะครับผมซึ่งเป็นตัว Y เหมือน Y shape อะครับตรงนี้ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับเป็น Y เขาเรียกว่าเป็น Y shape นะครับเนี่ย เปิดไฟเลี้ยว อ่า สำหรับไฟเลี้ยวถ้าใครขี่นะจะสังเกตได้ว่าเสียงรีเลย์มันดังใช่ไหมครับซึ่งซึ่งผมไปถามมาละคาด ซึ่งไม่ใช่คาดอะซึ่งผมไปถามมาแล้วเขาบอกว่า ของต่างประเทศอะเวลาเปิดไฟเลี้ยวเขาจะมีเสียงเตือนอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนตระกูลเปโยที่ทาง จี พี เอส เอาเข้ามามันจะมีเสียงไฟเลี้ยวครับเพื่อกัน ลืมปิดนั่นเองนะครับอันนี้ที่ผมถามมานะผมถามทางค่ายมา ว่าทำไมมันถึงต้องเป็นเสียงดังขนาดนี้เขาบอกว่าทำมาเหมือนรถยนต์ที่มีเสียงแป๊กแป๊กแป๊กเบาๆครับ อ่านี่คือเหตุผล นะครับ อ่า สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมไม่เอาถังน้ำมันไว้ข้างหน้าล่ะทั้งที่ออกแบบมาอย่างนี้ ซึ่งผมได้คำตอบมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเปิดให้ดู เอ่อคำตอบมาว่าเดี๋ยวรุ่นหน้าเขาอาจจะปรับให้มันเป็นแบบ ให้มันเข้ากับ ความต้องการของบ้านเรามากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างที่ทางนู้นเขาให้เติมน้ำมันแบบ คือต่างประเทศเขาเหมือนเขามีกฎหมายว่าเวลาจะเติมน้ำมันให้ลงจากรถก่อนอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยมาไว้ตรงนี้ ซึ่งประเทศไทยเป็นคนออกแบบจริงนะครับผมแต่ว่า เอส วาย เอ็ม เป็นคนทำเครื่องยนต์เนี่ยครับนี่ใต้เบาะนะครับเปิดมาอันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ มันเปิด เดี๋ยวถ่ายได้ไหม อ่า อันนี้อันนี้ผมเปิดมาแล้วอันนี้ผมเปิดไว้ละ ใช่ใช่ครับคนไทยชอบลืมปิดไฟเลี้ยวผมก็ชอบลืมครับขนาดรถยนต์ดังๆบางทียังลืม อันนี้ข้างใน power bank กับอันนี้เขาไม่ได้แถมมาอันนี้ไม่เกี่ยวครับอันนี้ของผมเอง ก็ข้างใน U-box ครับผม อ่าใช่ครับผมอีกประเภทหนึ่งไม่เปิดเลยอันเนี้ยปวดหัวกว่าครับไม่เปิดเลย อันนี้คือ U-box นะครับผมก็ใส่หมวกกันน็อก เอ่อผมเอา เอ จี วี ไปวันนั้น เอ จี วี ใส่เต็มใบไม่ได้ครับผมน่าจะเปิดคางน่าจะได้อยู่ครับเปิดคางได้แต่เต็มใบผมว่าไม่น่าได้เพราะว่าเบาะน่าจะกง เป็นพวกอาราอิอย่างนี้นี่โอกาสแรมแตกสูงนะครับ เพราะว่า ค่ายญี่ปุ่นก็ใส่ไม่ได้นะครับของหมวกเต็มใบ ถังน้ำมันนะครับผม เจ็ดจุดห้า ลิตรนี่ฝาเปิดเหมือนกับ เปโยเลยนะครับเนี่ยแฟบ อ่า นี่ประมาณนี้ครับสำหรับถังน้ำมันนะครับผม เจ็ดจุดห้า ลิตร ซึ่งทาง จี พี เอ็กซ์ นะเขาบอกว่าสีเหลือบตัวเนี้ย คือเพิ่มตังค์อีก หนึ่งพัน จาก ตัว keyless ปกตินะครับอ่าถือว่าคุ้มเลยนะ หนึ่งพัน เนี่ยได้สีใหม่ ซึ่งผมอยากถามเหลือเกินว่าเขาทำสีที่ไหนครับจะฝากไปทำด้วยไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ส่วนตัว <laughs> เพิ่มเพิ่มมา หนึ่งพัน ได้สีนี้ผมว่าสวยเลยนะสวยเลย อ่านะครับผมสำหรับ footboard นะครับผมเนี่ย footboard การวางเท้า
ฟุตบอลที่เป็นกีฬา
อ่าครับทุย footboard นะครับผมอันนี้ก็การวางเท้าเนี่ยถ้าถ้าเหยียบตรงนี้อ่ะมันเต็มครับ เหยียบตรงนี้มันเต็มแต่ว่าถ้าถ้าเราพาดมาตรงนี้เหมือนเมื่อยเปลี่ยนกิริยาบถมาตรงเนี้ยเท้ามันจะไม่เต็มครับมันจะขาดขาดไป ผมว่าเดี๋ยวไอ้ gen สองเขาอาจจะปรับหรือเปล่าหรือยังไงครับหรือว่าถ้าใครสำหรับใครที่แบบเข้าโค้งแล้วจิกตรงเนี้ย มันก็รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเต็มขัดๆนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือส่วนตัวเช่นกันเรื่องไฟเลี้ยวอ๋อ ใช่ครับไฟเลี้ยวใช่ผมว่าปัญหาจริง ของเสียงไฟเลี้ยวผมว่า เนี่ยลืมลืมเปิดนั่นแหละลืมเปิดลืมปิดนั่นแหละลืมปิดนั่นแหละนะครับผมเขาก็เลยมีเสียงเตือนแบบแป๊กแป๊กแป๊กมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นพักเท้าคนซ้อนนะครับนี่ นี่พับได้พับเปิดปิด ปกติเลยครับนี่ นี่สำหรับโช้คหลังนะครับผมโช้คหลังเป็นแบบเอ่อสปริงคู่นะครับนี่ก็สามารถปรับความแข็งของ preload ได้สามระดับนะครับ อ่าอันนี้ก็อยู่ในระดับล่างสุดเลยนะครับผมก็ส่วนตัวผมระดับนี้ขี่คนเดียวมันพอดีกับตัวผมมากครับ คือไม่ย้วยนะครับไม่ยวบด้วย แล้วตัวผมเองอ่ะหนักอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก กิโลกรัมน้ำหนักแล้วแต่บางวันกินมากกินน้อยด้วยครับผม ช่วงนี้ก็จะบวมๆครับ ก็เลยผมคาดว่ามันพอดีกับตัวผมเลยนะครับ นี่ คุมราคาหน้าร้านให้ได้จะดีมากอ๋ออ๋อผมลืมบอกไปครับสำหรับคนที่ไปดูเนี่ยผมแนะนำเลยนะแนะนำเลยจองผ่านเว็บ จี พี เอ็กซ์ ก่อนนะครับ แล้วเอาระบุ dealer ที่เราจะไปรับแล้วจะได้ส่วนลด สามพัน บาทนะครับผมซึ่งราคาที่ที่บอกไปอะว่า เอ่อ หกห้า หกห้าแปดนะครับ หกหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท แล้วก็ เจ็ดหมื่นแปดร้อย บาทเนี่ยคือราคาแนะนำนะครับ ซึ่งไม่รวม option พวกอาจจะเป็นพวกจดทะเบียนพรบนี่แล้วแต่ร้านเลยผมอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าถามว่าใครอยากได้ส่วนลด สามพัน เน้นๆเลยอะ แนะนำนะครับลงทะเบียนผ่าน จี พี เอ็กซ์ เว็บเว็บไซต์ จี พี เอ็กซ์ Thailand นะครับ แล้วก็ เอาระบุ เขาเรียกว่าระบุระบุว่าเราจะไปรับ dealer ไหนใช่ไหมแล้วเราก็เอาไอเนี้ยที่เราได้ครับมันจะได้มาแล้วเราเอาไปให้ร้านนะครับ เราจะได้ส่วนลดอีก สามพัน อันเนี้ยชัวร์ๆเลย ยังไงก็ราคาเนี่ยลด สามพัน ไปเลยนะครับผม ก่อนวันที่ สิบสาม เดือนหน้าด้วยนะครับผมอันนี้ พักเท้าหลังเดี๋ยวผมว่าไม่กองแกงนะ ผมว่ามันก็ผมว่ามันใช้ได้ในแบบ เอ่อเหมือนเหมือนรถญี่ปุ่นอะนะครับผมเนี่ย มันก็แข็งแรงนะเมื่อวานผมก็ลองยืนเนี่ยแล้วเออเมื่อวันก่อนดิผมลองยืนแล้วผมลองแบบขยมขยมกระแทกก็ไม่เห็นงอไม่หักนะครับ นะครับพักเท้าคนซ้อนเนี่ย เหยียบเต็มเท้าด้วยลองซ้อนแล้วนะครับ นี่ เครื่องยนต์นะครับผมอ่าลืมดูไปนี่หม้อน้ำนะครับเห็นชัดเจนระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ นี่ฟุบ อ่าครับผมใครอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เอ่อไฟหน้าดีกว่าอ่า นะครับผม ไฟหน้าก็เป็นอ่าเขาบอกว่าเป็น Y shape เหมือนกันนะครับผมเนี่ยแยกโคมสูงต่ำชัดเจนนะครับ อ่าโคมสูงโคมต่ำชัดเจนนะครับสำหรับไฟหน้า เว็บ อ่าใครใครอยากดูส่วนไหนเพิ่มบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะวนๆไปเพราะว่ามันอาจจะ delay นิดนึงแหละ นี่เครื่องยนต์จาก เอส วาย เอ็ม นะครับผม อ๋อเครื่องยนต์ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับคือสเปคมันอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหกซีซีนะครับ นี่ feel การขับขี่เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวผมอ่ะรถอ่ะมันเป็นรถที่เน้นรอบกลางและรอบปลายครับรอบต้นน่ะอาจจะใช้รอบสูงหน่อยเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนถ้าใครเคยขี่ automatic ใช่ไหมครับเราไล่เม็ดทำเครื่องมาเนี่ย แล้วเราจะรู้สึกว่าเนี่ยเราจะไล่เม็ดหนักนะครับอันนี้นะใช่เลยครับ ไล่เม็ดหนักเลยนะครับก็น่าจะกี่กรัมไม่รู้ผมไม่ได้แกะนะครับแต่ให้ผมเดาน่าจะสิบสามกรัมล้วนเลย ซึ่งมีแต่รอบปลายแบบปลายเน้นๆเลยครับกลางปลายเน้นๆเลย รอบต้นนี่ก็ รอบต้นเรียกว่าไงชูดก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ต้องเปิดคันเร่งเยอะอะไรครับ ซึ่งอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยผมทำได้อยู่ที่ สี่สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะแต่ว่ามีคนที่ทำได้เยอะกว่าผมนะครับอยู่ที่สี่สิบแปดเอ้ย สี่สิบจุดแปด ผมได้ สี่สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรแต่มีคนทำได้ทริปเดียวกันน่ะวันนั้นน่ะสี่สิบ สี่สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมซึ่ง มันมันต่างกันอ่ะเพราะว่าผมขี่แบบวันนั้นมันง่วงครับผมก็เลยขี่แบบปิดเปิดปิดเปิดเงี้ยบึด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 เหมือนเหมือนแว้นอ่ะ นะครับมันก็เลยน่าจะเปลืองน้ำมันนะครับ อันนี้คือยูบ็อกใต้เบาะนะครับผมนี่ยี่สิบสองลิตรนะครับ หมวกเต็มใบเอ่อคาดว่าน่าจะมีแหกน่าจะมีดังแก๊ปนิดหนึ่งครับมันผมว่าส่วนตัวผมก็ ยังไม่ได้ลองใส่และไม่กล้าลองนะครับ เพราะว่าผมกลัวมันแก๊ปนะครับ ไอ้พวกหมวกที่มีสปอยเลอร์ยาวๆครับเช่น เอ จี วี X-Lite อะไรอีกที่พวกเสริมแรมอะไรมาเนี่ยใส่ไม่ได้ครับเพราะติดนะครับ ติดแรมติดแรม
เอ เจ ซี ใบน้อยน่าจะ
เอช เจ ซี น่าจะได้ครับ เอช เจ ซี ใบใบค่อนข้างเล็กละ ผมว่า เอช เจ ซี ใส่ได้ นะครับ อ่ามีใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมไหมผมพาไปดู นะครับก็ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อน้ำหนักตัวรถนะครับผมใน spec sheet เนี่ยตอนแรกที่ค่ายให้มาเขาเขาให้ผิดมาผมอันนี้ผมมาแก้ให้ น้ำหนักตัวรถเนี่ยไม่รวมของเหลวอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมนะครับผม ซึ่ง body รถค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะอ่า แล้วนี่ครับผมผมจะบอกว่าเขามีสายชาร์จแบตแบบสองแอมป์ให้ด้วยนะตรงนี้ในเก๊ะนะครับ เปิดมา ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวผม มันมัน มันชนเบาะแป๊บนึงอ่า นะครับผมมันมันมัน เอ่อมันหลบอยู่ในนะครับสาย สองจุดสองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองแอมป์นะครับผมสายชาร์จอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างในมันไม่เห็นมันมืดนะตรงนิ้วชี้ผมอ่ะ ก็เป็นหัว ยู เอส บี มาเลยนะครับผมสำหรับใครที่ ก็คือหยิบมาแต่สายชาร์จแบตอะแล้วก็เสียบเข้าได้เลยชาร์จได้เลยนะครับผม สายสองแอมป์นะครับตรงนี้อยู่ในนี้นะซ่อนในนี้ อ่า ส่วนด้านหน้าปัดเรือนไมล์ครับมามาดู วันนั้นที่ผมถ่าย GoPro ทำไมถามว่าเออหลายคนถามว่าทำไมมันกระพริบนะครับผมผมก็เลยบอกว่า GoPro อ่ะมันมันเราเลือกเราเลือกเขาเรียกว่าอะไร
frame rate
เราเราเลือก frame rate ไว้แล้วเราปรับความเร็วชัตเตอร์ไม่ได้ไง เออเราเลือกความเร็วชัตเตอร์ไม่ได้มันก็เลยเนี่ยกระพริบกระพริบกระพริบถ้าอย่างเป็นกล้องแบบ mirrorless หรือกล้องที่เราใช้ถ่ายวิดีโออ่ะ หรือว่ากล้อง compact เนี่ยมันสามารถเลือก speed shutter ให้มันต่ำได้แล้วมันหน้าจอมันจะไม่กระพริบนะครับ แต่อันนี้เนี่ย GoPro มันกระพริบนะครับผมเพราะว่ามันเราเราเลือกชัตเตอร์ไม่ได้นั่นเอง ก็เรือนไมล์ก็บอกเป็น แอล ซี ดี มัลติมิเตอร์นะครับเป็น full นะครับบอกวัดรอบ น้ำมันความเร็ว เอ่ออะไรวะ มีสถานะเครื่องยนต์เอออันนี้กับสถานะไฟนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ครับกดไปมี ดี โอ ดี นะครับหรือทริปรวมนะหนึ่ง แล้วก็มีทริปนะครับเนี่ยแล้วก็มีบอกออยนะครับ ออยออยนี่คืออะไรนะครับออยนี่คือ บอกว่าเนี่ยน้ำมันเครื่องเราใช้ไปได้กี่กิโลแล้วนะครับ สำหรับออย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ อ่า ดีไซน์โดนใจจริงๆใช่ครับ อ่า เดี๋ยวผมกำลังไล่ดูคอมเมนต์อยู่นะครับใจเย็นๆทุกท่าน ก็ครั้งนี้นะครับผมอ่า เครื่อง เอส วาย เอ็ม เป็นคนทำนะครับผมหัวฉีด หรือกล่องนะครับ ก็จะเป็นทาง เอส วาย เอ็ม เขาจัดมาให้เลยนะครับสำหรับคนที่นี่ผมบอกว่าคนที่รีโมทหายใช่ไหมอันนี้เป็นรีโมท สำหรับคนที่ไม่ใช่รีโมทหายดิคนที่รีโมท ทานหมดนะครับทำยังไงนะครับผมมีวิธีมาบอกอ่า ซึ่งมันอยู่ที่น้องบาสนะครับก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องกดตัวนี้ก่อนปุ๊บแล้วเราก็ดันออกให้หน่อย
มา
ดึงออกให้หน่อย
วางกล้องแป๊บ
ดึงดึงดึงกุญแจออกให้เลยครับอ่า อ่าปั๊บ กดปุ๊บแล้วก็ดึงนะครับกุญแจจะอยู่ฝั่งอีกอ่าด้านนี้ใช่ไหมครับได้กุญแจมาแล้วอย่างนี้นะครับเราก็มาตรงนี้ นะครับ เราก็เลื่อนเลื่อนซ็อกเก็ตนะครับขึ้นโป้งแล้วเราก็อ่านี่เลยจะเจอรูกุญแจแล้วเราก็เสียบไป นะครับแล้วเราก็เปิดได้เลยนะ ซึ่งถ้ารถแบตหมดเนี่ย อ่ามันอาจจะร้องนะครับ อาจจะร้องอ่ะ ถ้ารถสตาร์ทนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำการปลดล็อกถามว่าแบตอยู่ตรงไหนนะครับผมก็ถามเขาไปวันนั้นเขาก็ยังไม่ให้คำตอบผมเลย นะครับผมแต่ผมคาดว่าน่าจะอยู่ข้างหน้าครับเหมือน อยู่ข้างหน้าครับเหมือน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 ทั่วไปครับเหมือนรถรถสกูตเตอร์ทั่วไปอะ ถ้าผมเดานะอาจจะอยู่ข้างหน้าเพราะข้างหน้ามันกว้างไงตรงนี้อาจจะไม่อยู่ตรงนี้อาจจะไม่อยู่ตรงคอนโซลกลางเพราะว่า มัน มันมันแกะยากนะครับ ถามว่าอัตราเร่งกับอ่า พี ซี เอ็กซ์ เอ็น Max อันไหนดีกว่ากันใช่ไหมครับผมสำหรับตัวผมเองน่ะถ้าถามว่า รอบต้นน่ะ อาจจะสู้สู้แบบสู้อ่าอาจจะสู้ไม่ค่อยได้แต่ว่ารอบปลายผมว่าได้อะ รอบแบบรอมันลอยแล้วครับ นี่ เพราะว่าคันนี้ เอส วาย เอ็ม ทุกคนก็รู้ว่าเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่เขาเคย test มามีคนได้ ได้เท่าไหร่นะได้หนึ่งร้อยยี่สิบด้วยนะครับผมที่เป็นคลิปนอกอ่ะของ เอส วาย เอ็ม นะครับ ซึ่งมีบางคนนะเขาก็ไปจับ จี พี เอส มาแล้วด้วยนะครับผมอัตราการเพี้ยนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่เยอะนะครับน้อยมาก ชิวหน้ามองแล้วจะเจาะติดกระจกได้เลยไหม นะ ผมว่านะถ้าติดกระจกชิวหน้านี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมถ้าชิวหน้าถ้าติดนะ ผมว่าตรงนี้แหละตรงนี้น่าจะได้นะครับเจาะได้ เพราะว่าเอ่อข้างในเดี๋ยวผมให้ดู มันจะมีรูสำหรับเลื่อนชิวลงได้อีกเนี่ย อีกรูหนึ่งอ่ะ นะครับผมผมว่าได้ผมว่าได้ อ่า <coughs> อ่าตรงไหนอีกจะดูตรงไหนกันอีกครับบอกได้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามันตัดไปผมต้องบอกก่อนนะครับถ้าตัดไปนะผมบอกกันเลยว่าแบตผมหมดนะ <laughs> เพราะว่าแบตผมไม่ทันได้ชาร์จแล้วนะครับตอนนี้ ก็อยากดูตรงไหนก็บอกผมได้นะเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูเลย ระหว่าง พี ซี เอ็กซ์ กับ จี พี เอ็กซ์ ตรงไหนน่าเล่นถ้าผมว่ากับราเทียบกับราคาเอาราคาเลยนะ ตอนนู้นก็ได้ความเป็นญี่ปุ่นครับ พี ซี เอ็กซ์ ใช่ไหมจากผมผมก็ใช้ พี ซี เอ็กซ์ ไง ความความคุ้มเอ่อความเป็นญี่ปุ่นก็ได้ พี ซี เอ็กซ์ ไปได้แบบ ได้หลายๆอย่างครับเติมน้ำมันอาจจะเติมสะดวกเพราะว่าเติมข้างหน้าแต่ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับราคาผมว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ากับตังค์ที่เราเสียไปเลยนะครับผมเพราะว่าราคาเท่านี้ ตัวท็อปอ่ะ เจ็ดหมื่นแปดร้อย นะครับผมได้หลายๆอย่างเลยได้ดิสหน้าดิสหลังโช้คหลังที่ปรับ preload ได้ นะครับ เอ่อ ได้อะไรอีกวะเดี๋ยว ได้ ความแรงในรอบปลายได้เดือนไม้ก็ full digital อ่ะเหมือนกัน U-box อาจจะไม่เท่าแต่ว่าก็ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะครับผม คือดีไซน์ก็สวยนะครับ คือทั้งสองค่ายผมจะไม่บอกว่าค่ายไหนดีกว่ากันนะ ผมบอกว่าถ้าถูกใจอ่ะ ถ้าคำว่าถูกใจอ่ะ คือถ้าเทียบกับราคาแล้วผมว่า จี พี เอ็กซ์ อ่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่แบบ อาจจะประมาณว่ากำลังอาจจะได้ประมาณประมาณเท่านี้เงี้ย ผมว่า จี พี เอ็กซ์ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครมองว่าถ้าเป็นค่ายคนไทยอยากสนับสนุนคนไทยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาไม่ติดอะไรเลย เพราะว่าอย่างน้อยก็การันตีเครื่องจาก เอส วาย เอ็ม แน่นอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งใครที่ใช้ จี พี เอ็กซ์ จะรู้ว่า เขาก็ค่อนข้างแบบ สวิตหลังการขายค่อนข้างดีนะ ไม่ใช่ค่อนข้างดี ถือว่าดีเลยนะ ที่ล่าสุดก็ออกมารับผิดชอบเรื่องยางอะไรพวกนี้ครับ อ่า ก็ว่ากันไปนะครับ มั่นใจได้เลยสำหรับคนที่ เอ่อใช้ จี พี เอ็กซ์ อะว่ายังไงก็ทางค่ายไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับ อืม โอเค อยากดูอะไรต่อครับผมดูได้นะ ก่อนแบตผมจะหมดผมบอกเลยนะ อ่า มีอะไรอีกไหม อ๋อ ผมจะบอกว่าท่านั่งอ่ะที่ผมไปไปขี่อ่ะ คือผมไปขี่ร้อยกว่าโลใช่ไหมวันวันวันที่ผมไป test อ่ะ ผมต้องบอกต้องชมว่าเบาะไม่รู้สึกว่าเมื่อยตูดเลยครับ เบาะรู้สึกว่าโอเคเลยดีเลยอ่ะ คือแบบ มันไม่ได้เมื่อยแบบเมื่อยขึ้นมาถึงสถานอ่ะ ทำได้ดีเลยครับสำหรับเบาะ ผมชมในเรื่องเบาะหนึ่งเรื่องเลยนะครับ อ่า มีอะไรอีก ถ้าเอามาขึ้นล้อซี่ลวดจะใส่ดุมอะไรครับ เออ นะ อันนี้ก็น่าคิดนะครับ ซึ่งดุมหน้าผมคาดว่าน่าจะใช้ของอาจจะเป็นดุมโซนิกนะครับ ยางหน้ายางหลังเป็นของ V Rubber นะครับผม V Rubber นะครับ ยางหน้ายางหลังนะครับ เอ่อ ดุมหลังนี่ผมไม่แน่ใจเลยเพราะว่าผมไม่เคยเจอดิสฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ แต่ดุมหน้าน่าจะใช้ของโซนิกได้แหละ แล้วทำบูทใหม่ ยังไงก็ต้องได้แปลงบูทนะครับ ช่างไทยเก่งอยู่แล้วครับ เดี๋ยวก็แปลงได้นะครับ สำหรับล้อสิบเจ็ด ถ้าใครอยากใส่ล้อซี่อะไรงี้นะครับ โอเค มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับผม อ่า ใช่ครับ ยางหลัง เอ่อ ยางยี่ห้อ V Rubber นะครับผม ใต้เบาะมีที่ชาร์จแบต ฮะ เออ ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ครับ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ครับ เปิดเข้ามาปุ๊บ แล้วจะเจอตรงนี้เลย เจอนะครับ มัน มันกล้องมันไม่เห็นนะ มันอาจจะมืดนะครับ เนี่ย ตรงปลายนิ้วผมอะล้วงเข้าไปตรงฝั่งติดฝั่งบน บน บนซ้ายนะครับ ก็จะเจอเลยนะครับสำหรับสายชาร์จ ซึ่งเป็นพอร์ต ยู เอส บี มาให้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขึ้นให้ดูหน่อย เดี๋ยวคน ผมขึ้นได้แต่ว่า แต่ แต่ แต่ว่าจะไม่มี จะไม่มีใครจับจับให้ผมอะเพราะว่าน้องน้องน้องบัสเอาของไปเก็บอยู่นะครับ เดี๋ยวเราดูในรีวิวแล้วกันนะครับผมผมก็ทำรีวิวเสร็จแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ลง นะครับเดี๋ยวก็จะฝากติดตามรีวิวผมด้วยฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ๋อคนขี่ผมเดี๋ยว รอดูรีวิวครับเร็วๆนี้ครับขอขอโทษด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครถืออะไรให้ผมละก็ฝากฝากติดตามรีวิวผมด้วยเร็วๆนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็ เดี๋ยวกลับมา ดูครับรีวิวนะครับผม ว่า มาดูรีวิวเลยว่าผมเนี่ยรีวิวส่วนไหนอะไรไปบ้างนะครับผมก็ข้อมูลค่อนข้างครบพอสมควรเลยครบพอสมควรเลยนะครับสำหรับรีวิว ครับผมก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนอ่ะเอางี้ดิน้องบัสมาพอดีเดี๋ยวให้น้องบัสขึ้นคล่อมเลยใส่รองเท้ามาแล้ว อ่า หนีกันไปซะงั้นเมื่อกี้นะครับสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับคนสูงร้อยเจ็ดสิบห้ากับท่านั่งนะครับผมปุ๊บ อ่าเหยียบเต็มเท้าไหมเต็มนะครับผมล้อหน้าล้อหลังติดพื้นนะครับเพราะว่าเราตั้งบนสนามหญ้า
เบาะกว้าง
อ่าเบาะกว้างนะครับผมนั่งสบายบอกเลยว่ามันมันรองรับกับช่วงช่วงดากของเราพอดีเลยนะครับเอาขาขึ้นขึ้นเหยียบให้ดูหน่อย เนี่ยครับผมถ้าขี่ก็จะหลังตรงๆนะครับผมมันจะไม่ไม่ก้มหรือว่าไม่เอ็นไปข้างหลังเลยนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคนสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะ ผมก็สูงกว่าน้องบัสประมาณสองเซนเองนะครับก็ไม่หนีกันบ้างนะครับ เอาเอา footboard มาเออเอาตีนวางข้างหน้านะครับผมถ้าเนี่ยสำหรับ footboard นะครับถ้าเอาตีนวางเนี่ยมันจะไม่ค่อยเต็มเท้านะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมว่าครั้งหน้าเดี๋ยวเขาปรับปรุงมาให้แน่นอนนะครับ หรือเปล่านะครับก็ footboard นะครับถ้าขี่ปกติแต่ถ้าแบบเมื่อกี้ถ้าวางเท้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อยแบบผ่อนคลายกิริยาบถนะผมว่ามันก็ได้แหละช่วยได้นะครับลองลองวางเท้าแบบจิกจิกปลายเท้า อ่านะครับก็จะไม่เต็มเหมือนกันนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้ นะครับ อ่า โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ว่าเดี๋ยวไปถ่ายกันต่อละนะครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็ฝากติดตามรีวิวผมด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ